ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมวันนี้มาตาม รูปแบบแนวทางครับผมของปู่บุญมีครับผม ปู่บุญมี เปิดตำนานครับผมเนาะเคยเฮงเคยปังมา เนาะพี่น้องเอางวดนี้เป็นงวดแรกของปี ได้ยินข่าวว่า มีเลขบังเอิญพี่น้อง เนาะ ให้แอดมินมาติดตามให้ FC ด่วน เนาะเลขบังเอิญบังเอิญแบบใด เป็นตัวใดรอติดตามไปพร้อมๆกันเพราะว่า แอดมินมา ตามหาให้แล้วเพื่อนๆเด้อพิจารณาเบิ่ง สำหรับแนวทางของปู่บุญมีครับผมรอติดตามไปพร้อมๆกันครับ
ปีใหม่
ครับผม
มันหมานโศกๆเฮงๆไปตาม มื้อตามเว้น
ครับผม
ครับผม
แต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่ก็ ผู้ใดลอยไปเล่น
ห้วยมุ่งแล้วตัวนี้
ตื่นหมดโอ้ยว่ะ
โอ้โอ้บ่ทันได้แล้วเหลืออยู่หน่อยนึง
เมื่อ 90% ได้
เออ
90% ละ
เบิดก่อนบ่ปูสังกะสีคือจังได
เบิดก่อนมื้อเช้าเขาเจ้าฮ้องแต่มาส่ง
โอ้
ก็คงสิดำเนินงานมื้ออื่นพู้นล่ะมื้อนี้วันพระ
อืม
อืม
มื้อนี้วันพระก็สิมื้ออื่น
อืม
ที่ดำเนินงานต่อ
อืม
จั่งได้มานั่งในศาลากัน
ครับ
คันเขาเจ้าอยู่นี่ก็บ่ได้มานั่งอยู่นี่ล่ะ
บัดนี้ก็สิได้รับแขกอยู่
ครับผม
จะเติมเติมตั้มตั้มเติมเติมตั้ม
นี่ประจำบ่ปู่
อืม
ตั้มอยู่นี่
อืม ห่วย
อืม
ก็
ล็อกไม่หลานบอกพูดน่าได้
ล็อกเงินล้านก็เอาไปแล้วเนาะ
ครับผม
เอาไปแล้วก็
อืม
บัดนี้ก็เลขบังเอิญ
เลขบังเอิญนี่ละสำคัญเลย
อืม
เอาเลขบังเอิญ
เนาะปู
นี่แหละเลขสำคัญ
เลขบังเอิญ
อืม
เมื่อนั้นไปธุระ
ค่ะปู
อ่า
อืม
ก็เลยเห็นเลขอยู่เทิงฟ้า
ครับ
โอ้
อืม
ทั้งหกตัวเลย
โอ้โต
แต่ว่า
ปาด
ตัวหน้าจำบ่ได้
มันลอยมาเลยบ่ปู่
มันขึ้น อยู่ต้นก้อนเมฆปะนะ
โอ้
โอ้
ขึ้นอยู่ก้อนเมฆ ตัวหน้ามันละลายไวโพด
โอ
อืม้
มัน้จะเป็น
จำได้ตั้งแต่ห้าตัว
โอ้
อืม
มีห้า
มันละลายไปปุ๊บมันก็เป็นศูนย์แล้วปู่
มันละลาย
มันบ่มีหยัง
ก็เลยเอาเลขสามใส่
โอ้
นี่จะได้เนี่ยกับปู
มันมี5 7 3 6 4 5 7 3 6 4
573 57364
แม่น ตัวทางหน้านี่มันละลาย
ครับ
อืม
โอ้
มันตัวที่จอดรถเขียนเลขมันก็
364 บ่ปู
เออ
<laughs> มันก็เลยเอาเลขสามใส่แล้วก็เฮ้ยแล้วมันสิเป็นศูนย์เอา
364ครับ
ครับผม
ผู้ใดพ้อลอตเตอรี่ก็ไล่แต่สามถอยเด้อมาฮอด
สามสามถอยนั่นแหละปู
3 2 1 0พี่ละ
อ
โอ้ครับผม
มันละลาย
ืม
สามถอยมันละลายก่อน
นี่มันก็สิเป็นศูนย์
ครับ
มันละลายก่อน
อืม
มันก็เลยบ่ได้หกตัว
ครับ
อืม
ตัวใดก็ปู่
5 7
57
3 6 4
364
ถ่ายมัน64เลย
573ฮะ
57364
3 3 6 4
573 57 057364
57แล้ว
364
364เอาครับพี่ครับ
057
ทั้งเลขสองตัวกับ72
อืม
โอ้ลอยมาจากสันเลยตัวนี้ปู
364
มันเลี่ยงกันลงมาจังซี้
ครับ
อืม
ตัวนี้ก็เลี่ยงกันไปจังซี้เป็นหกตัว
057364
สองตัวนั่นก็
72ตัวเดียวบ่ปู่
72 72ตัวเดียว
72ตัวเดียว
จักมันสิโชคสิหมานบ่หรือมันสิมาตั๋วเติม
อืม อืม
มันเห็นจั่งซั้นอีหลี
ครับ
ครับ
อืม
เคยหมานเลยครับปู
เพราะว่า เคยหมานตั่ว
อืม
เห็นยามใดก็โป๊ะยามนั้นเดะล่ะ
เลขบังเอิญนั่นปู่
โอ
เอ๊ะบอ้สขอให้เห็น
ว่าแต่เห็น
บนรถจักร
ปีกายนี่ก็ จะเห็นเนาะ
พี่ขายถามหาจะเลขบังเอิญนะปูเนาะ
ปีกาย ถามหาเลขบังเอิญรถชนกัน
รถ
ก็ออก
ส้นกันก็ออก
เออ
แล่นไกลรถส้นกันเหลือเบิ่งป้ายทะเบียนไปสิก็ออก
โอ้
มาแต่หนองบัวลำภูเนาะสมัย
ครับ
ครับ
ปีกายนี่ รถ10ล้อมันตำกันรถ
อืม
อืม
18ล้อ
ค่ะ
วันนั้นก็802เนาะ
อืม อืม
208
อืม
วันนี้057
วันนี้
364
เป็นเลขเห็น อยู่เทิงฟ้าซื่อๆเด้อ
ครับ
อืม
ถ้าผู้บ่ได้สังเกตก็สิบ่เห็นเด้
บ่เห็น
ที่จริงเฮาขี้ฟ้านี่มันลอยมานี่ปุ๊บนี่สิเป็นตัวเลขให้เราเห็นอยู่ตลอดเวลาเนาะปู่เนาะ
ผู้ใด มันเป็นตัวเลขมันเป็นตัวเลข
อืม
อืม
มันเป็นตัวเลขขึ้นเลย
ครับผม
มันก็บังเอิญก็เหลียวขึ้นไปเทิงฟ้าพอดี
ครับ
อืม
ขี่รถไปธุระไป
อืม
สองตัวตัวอะไรกับปู
อืม
สองตัวก็
โอ
72
72
้
72
โอ้จำได้ปะได้บ่ปู
อันนี้คือเลขบังเอิญ
ครับผม อืม
เลขบังเอิญลอยมาบน
ส่วน
อืม
ฟ้า
อันนี้เลข ลอยมาทางฟ้าก็
อืม
นำตั้งแต่ศูนย์ พี่ละ
ครับ
ถ้ามัน พอ7 6 ตัว
เออ เออ
หก
ให้
อืม
ตัว
งูใหญ่เขางูใหญ่เขากุดปูมาเลยครับ
เอาสามมาใส่
เมื่อไปเห็นอันนี้ล่ะไปเห็นเลขนี่
อ
ค่ะ
อืม
เมื่อไปืเห็นเลขนี่
ม
มันว่าก้อนสิออกไปงูเขา
ก่อนสิออกไปเพราะว่าไปธุระ
ครับ
พอดี
อืม อืม
ก็เลี้ยงรถนี่ล่ะ เลี้ยงรถตำกันนี่ล่ะ
อืม
อืม
ก็เลยไปคุยกัน
อืม
อืม
ก็บ่ทันได้เห็นฮอดผู้อันขับรถตำกันดอก
ครับ
อืม
เห็นเลขก่อนบ่ปู่
<laughs> เห็นเลขก่อนก็เลย
เห็นเลขก่อนเอามาฝาก
จอด
ได้มาฝาก
อืม
จอดเอาเลขเลย
อืมเนาะ แงนเบิ่งเห็นตัวเลขเมืองเกิ้งเลยพี่น้องเนาะ
ตัวเลขทั้ง 6ตัวพุ่น
โอ้
กลัว
ล่ะแต่ว่า
ปาดโธ่
ละลายตัวหนึ่ง
อืม
อืม
ละลายเขียนบ่ทัน
อืม
เบิ่งบ่ทันเพราะว่า ขี่รถอยู่มันก็เลย
ครับ
ทั่วที่จอดรถได้เนาะ
อืม
อืม
ทั่วที่แอบซ้าย
เต้
ครับผม
วันเบรกลากลอก
<laughs> รถหลายๆ
ตึกรถ
เลขลอยมาเบรกเลยบ่ปู
อืม อืม
เหลียวเห็นก็ตีไฟเลี้ยว
อื
เข้าแก่ทางรถแล้วตัวเนาะ
ม
อืม
มันจะเขียนรถ
อืม
แล้วคนไปหาเลขอยู่แล้ว
<chuckles>
อืม
เห็นบ่ได้เห็นบ่ปู
เห็นบ่ได้เขียนแล้วลูกเดียว
อ
อืมื
จักถูกบ่ถูกออกลาวอ้อยจ้อยเบิด
ม โอ้
ไปแล้วบ่ปู
มื้อ วันศุกร์บ่
อืม
มื้อวันศุกร์นั่นล่ะ
ครับ
อืม
อืม
ไปแล้วเรียบร้อย
อืม
จักสิมาไทยบ่มาบัดนี้
ทั้งบนมันก็ออก 675
ครับ
ครับ
ทั้งล่างมันออก36
อื
มันสิมา64ซ้ำมื้อแลง
ม
อืม
อืม
อืมอันนี้สามตัวเลยนี่
บ่แน่เด้
364
บ่
อ๋อ 573
ไปตั้งประเทศนะ
โอ้ 57เนี่ย
อ๋อ
อืม
357เด้
357
อืม
แม่นบ่ตั้ง
อืม
แขนเป็นแขน
อืม
457
แต่
แต่มันก็ไปจัง
อืม
เนี่ยล่ะแคนไปแคนทั้งนั้น
มันไปจังซั่น ไปจังซั่นเนาะ
ครับผม
อื
พอ
อืม
ม
รออยู่
บัดนี้เอา
ไปไหนปู
ไปจั่งใดมันก็
ไม่หยังละบาดอีกแล้ว
เออ
อิหยังอีก
โอ้
กระโดดทับปูงูตื่นงู
ตื่นงู
งูใหญ่ติ
อืม
ตื่นงูตื่นงู
เอ อ
บัดนี้ก็
ครับ
เอานกมาฝากเนาะ
เออ
นกยังอีกแล้ว
เออ
นกหยังปูบัดนี้
นกฮ้องนี่แหล้ว
โอ
อืม
ก็เจ
้
มื้อนั้นเก้า
้าฮ้องคิ้วเถอะเด้อ
โอ
อืม
อื้ ม
อันนั้นกาฮ้อง 9999เนาะ
เออ
98
อืม
อืม
บัดนี้นกน้อยๆมันมาอาบน้ำอยู่หั้นมันเลยฮ้อง
อืม
ฮ้องงวดก่อนก็บ่เสียมันดอกมันฮ้อง
ว่า
อืม
4490ว่าซั่น
เออ
มันก็ออก44
อืม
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 โอ้
มื้อบ้านมื้อก่อนนี่มันก็ฮ้องอีก442
เออ
ครับ
442บ่ปู
42 442 15ว่าซั่น
โอ้
เอ้า
อืม
44215ว่าครับ
เออ
อื
เอานกร้องครับพี่ครับ
ม
อืม
อ้าว
อันนี้นกฮ้องเด้อ
ครับผม
ว่าที่สัญญาว่าสิเอาลงให้ก็ลง
อืม
อืม
442บ่ที่ปู
44215
อืม
แบบมื้อสร้างที่แล้วนี่มื้อวานมื้อก่อนนี่ก็ลง
ครับ
มันก็ออกลาวอีกละมันก็ได้
เอา ไปออกอีก
ออกลาว
57 75นี่ไปเล่าดีๆนะปู่
มันออก44บ่หือ
44 กับ57
อืม
4457เนาะ
อื
75
อืม
ม
44 475เนาะมันออก
อืม
อืม
ลาว
เสียงนกฮ้องครับพี่ครับ
อืมเสียงนกฮ้อง
นกร้อง
นกก็นกสำคัญอีหลี
เออ
น่ะ
อืม กับแจ้มาหัวกวนอีกเด้อ
เออ
อืม
จึก คือ
อืม
ว่าซั่น
บาทนี่ครับพี่ครับ
โอ้ได้ยินฮอดเสียงหัวขวนนก
โอ้มันหลายอย่าง
กับแก้ห้องเนาะ
หลายอย่างเนาะ
แท้บาดพี่น้องไอ้บาดเนี่ย
โอ้พี่น้องเอ้ย
อืม
มัน
มันมี
แต่ว่าต้นไม้ใหญ่มันหลาย
ป่าเนาะเป็นต้นไม้ใหญ่
ต้นไม้ใหญ่มันหลายเออ
อืม
เมื่อนี่ก็ได้ยินเสียงอีดีแหละพี่น้องเนาะ
ผู้ใดสิเข้ามาได้เห็นแปลกๆนะครับเด้
ได้ยินเสียง
อ
อ
แปลกๆรถื
ม
อย่าลืมเด้อ6969ห้องอยู่หั่น
อืม
กับแก้ห้องกับแก้หัวขวน มันหัวเฮ้อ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 
นั่น 679ว่าซั่นว่า
อืม
อันนี้คือนกห้อง
ครับ
อืม
นี่กับผู้วันของพิเศษ
นี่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 เนี่ยนกห้อง
ฮะ
อาจารย์แหล่เลยเต้นกันแล้ว
ไม่ไงล่ะ
เนี่ยปุ๊
นกฮ้อง
โอ
นก้ห้อง
นกร้องนกร้อง
เขียน
44215นี่บ่ปุ๊
นี่มันห้องนี่มันห้องรุ่นดอกนะ นี่มันห้องมือสร้างสิแล้วเบิด
อืม อืม
อืม
อืม
มาฮอดมาจับอยู่อ่างน้ำมันห้อง04ว่าซั่น
อื
04
เพราะนั่นล่ะ
ม
04 97เอาไปสิ
อืม
อันนี้มันห้อง
ห้องแบบไหนพี่น้อง 442
ตะพูนมื
อืม
อใดล่ะมือ บ่ได้เขียนวันที่ไว้
อืม
อืม
โดนมือแล้วได้2
442
อาทิตย์แล้ว
ครับ
อืม
เออแจ้งเส้นสูงแค่เลยเจ้า
ตัวเทิงๆ
อืม
15
ตัวนี้ก็
44215
ตัวนี้มันก็ห้อง
เขียนไว้อยู่ว่าเก้าเกตสันนะเก้า
97
อืม 97วัน
เกตทำไม
บัด
เขียนตัวนี้
เขียนเบิดสุกครบสุกอัน
อืม
บัดนี้มื้
มันจังสิมีเบิด
อวันอาทิตย์นี่มันห้อง
เก้าเกตกับ 04เนาะครับ
อืม
ก็ว่ามันสิออก
ปู
ลาวมันบ่ออก
หรือใครจะไปรายวันวันนี้นะคะ
มันมาออกตัวนี้ วันจันทร์เนาะ
97กับ04บ่
วัดวันพุธเจ้าค่ะ
อืมครับผม
อื
นี่วันพุธ
ม
มื้อนี้วันพุธ
อืม
เจ้าค่ะ
จังว่ารอฟังเบิ่งมันสิออกบ่
อืม โอ
โอ
อืม
เนาะ
้
เอานะครับ FC
น
้
ครับ
กห้อง
นกฮ้อง
อืม
มันฮ้อง04ตัวเดียวเด้อ
อืม
โอ้
โอ้ว่องไวแล้วเหรอปู 04
มื้อวันอาทิตย์
04ตัวเดียวเลย
ยืมสีแดงให้อาจารย์เลย
ช่วงนี้มันฮ้องก่อน
อืม
อืม
ยืมสีแดงยังบาท
ช่วงนี้มันฮ้องก่อน
อื
อันนั้นนกจิบ
ก็ต้อง
สีแดงเบิด
ม
มาห้อง
ของข่อย
บ่ตัวเก่านั่นล่ะ
นี่
อืม
นี่ตัวมันฮ้องที่แรก เนี่ย
อืมออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
โอ้
เขียนไว้นะ
อื
อืม
ม
นางจักตอกอยู่เด้อเลยนะมันฮ้อง
อ้าว
โอ
ครับผม
จัด
้ครับผมอืม
มาเห็นนกห้อง
ได้เลขพร้อมเลย
อืมอืมอืม
อืม
จักตอกนั่นก็ได้
เอารถ
อืมบ่ต้องไปฝันเอาอย่าง
โอ
บ่ได้ฝันยาก
เนาะปู
้พี่น้องเนาะฝากตอน
ได้นั่งอยู่ซื่อๆมัน
ครับ
พ่อแม่พี่น้อง FC
ก็มาบอก คันเขาเจ้าสิเหลือโตนเขาเจ้ามาบอกเลย
อ
อืมื
เขาเจ้าสิมาโมทนาสร้างศาลาซอยนี่
มครับผม
สร้าง
ครับผม
อืม
ศาลา
อืม
มันมาบอกเราดอก
ศาลายังไม่เสร็จเลยพี่น้องเด้
ศาลายัง
อืม
อ
บ่แล้วบ่เสร็จ
รูปแบบแนวทางสามตัวพี่น้องเดี๋ยวที่จะมี
อืม
แนวทาง
057 364 442ส่วนสองตัวจะเป็น
อืม อ่ะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ
ก่อนมันออก 57
สำหรับเลขบังเอิญครับผมเนาะ
757 เนาะ
ครับผม
มันออกล่าง 89 เนาะ
ของปู่บุญมีขอให้เฮงๆปังๆไปด้วยกันครับผม
แม่นบ่